น้องผู้สูงเกียรติมาพบกับคำเหมือนในภาคแรกมอบหน้าที่กับพระเอกเสียงอ่อนท็อปนรากรและบทบาททำการแสดง สุดใจมอบหน้าที่กับพระเอกดาวร้ายเสียงเสน่ห์ใจท็อปธนาชัย
จำได้บ่ลาคำสัญญาขอบฟ้าแดงแดงอยู่ข้างเถียงนายามแลงเมื่อนั้นทำแท้จำได้ บ่นอเป็นไผนอว่าเขาขึ้นเล่าบอกอายรอสิกลับมาสาถ้าเขาขอลืมแล้วละบ่ สาวนา ดี ลมหนาวบอยบอยอายบ่มีเงินแทนค่าข้าวสดจากหน้า ของปล่อยลงนอนแฟนบากอายอยู่ใส่นอนอนออายยังหายังพอเจ้าคืนมาบ้าน จำคำเว้าได้บ่นอนอนอ ลืมแล้วบ่เอาหน้าที่เจ้า เพียงหน้าหากกอดคอทางสองเฮา จากหน้าเขาคือเราตัวไอ้ อายน้ำอากู ลง โอ้ยนอนางนอนางพอรู้ตัวก็ต้องกันหาไว้สัญญาจำได้บ่อุ่นแก้มจนปุ่นเลือไปที่ไม่สอนลืมอายคือนาน ข้าวตาของพ่อสมดังแต่เราจากที่เคยเขียน ลูก ข้างกายเคียงไม้ดาว ภาษาไป เอาผ้าห่มนุ่ม กอดกอดจนดังอายบอกห่างไกลเด้อจน ทางรถไถยกไปเจอสัญญาณขอให้จงเป็นพยาน ไอ้วันเก่า ฟังเดินทางกันไปลงบอกได้วันขึ้นบ้านทงฟังเดินทางกันไปลงบอกได้วันขึ้นบ้านทงไอ้ยังคงไทยทุกแรงเศร้าเล่าตั้งอายก็มาอายอย่าเอาทางทุกกันกับเอาสักกันลืมแล้ว เพียงนางคอยน้องกลับมาอยู่นาอยู่แต่เก่าอยู่ทำหาปลาคอยถามข้าวนกเอียงหัวนกตูมนกใจห้องร้องดังยุ่งทงอยู่ทาง ผมอยู่แห้งๆในห้องน้ำเจ้าสิมากินหัวเดือครับ เดินแค่แต่ลงคำไปแวะเคียงกับเจ้าเราเดินแค่แต่ลงคำไปแวะเคียงกับเจ้าลาดังเลยจดก็เข้าเราเพียงเจ้าเคยมาอยู่ไกลๆแอบมีคนใหม่สัญญาใจจำได้หรือ เปล่า หากเจ้าคืนบ้าน เอา อยู่เด้อน้อง
พระเอกท็อปนรากรส่งต่อให้กับพระเอกหนุ่มน้อยในดวงใจ โชคศรีวิชัยมอบขบวนให้กับพี่น้องค่ะลูกบอลนะพี่น้องเด้อ
ใจที่รับสักมามีคิดจะไอ้เบาได้ถึงสามฝากไปกับลา จะมันก็คิดหอดมือเก่าคิดหอดเจ้าจะมาว่าบัง ไอ้วายตาทะลุสองน้องชมจะรักกันกิน แต่ฝันไปนั่งไกลๆอยากกินแต่ลืมอาย ใจร้อน ผู้สาว ลำโพงตรง เจ้า หัวใจของเจ้า ไป ไอ้บอกให้มีสองอยากจัดงานกินดอกของสองฝั่งลาว โบลือสิมาความใจ จะได้รับเพียงเรากับไทย มีความหมายที่กันใจสอง มีความหมายที่กันใจ ขอบคุณกำลังใจด้วยนะครับ โอ้ยบ่ใจร้อนที่ ตกลำโพงตรงไหนน้องเศร้า หัวใจของเจ้า ยังมันก็ละหัวใจของเจ้าแต่มาขอลาวแล้วเจ้าได้มาฟังใจ ไอ้บอกให้ผมติดของอยากจัดงานกินดอกของสองฝั่งลาว ที่มาความใจอาจจะได้รับเพียงเรากับไทยมีความหมายที่กันใจสอง มีความหมายที่กันใจ เอาตา
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากศิลปินดาราเวที
นะครับข้าวประชาสัมพันธ์ครับคุณแม่ทองจันทร์นะครับตอนนี้ยศนะครับคุณแม่ทองจันทร์นะครับกับลานด้วนนะครับพยาบาลรออยู่นะครับมีถูรัดด้วนแล้วก็เจ้าของรถ มอเตอร์ไซค์นะครับฮอนด้าเวฟทะเบียน2กไก่จอจานขอนแก่น5356 2กไก่จอจานขอนแก่น5356ติดต่อรับกุญแจของท่านได้ที่ด้านหลังเวทีนะครับขอบคุณครับ
พ่อเศรษฐีแม่เศรษฐีลูกอ่อนกับลูกเบสไปค่ะ
สวัสดีครับ
พอมีความสุข
แม่นี่
พ่อแม่ลูกหวินวายครับ
ลูกวินกลับมาแล้ว จังสีนะแม่ลูกเต่ากระได มาพร้อมหน้าพร้อมตายิ้มแย้มแจ่มใส ครอบครัวก็สิจะเลื่อนไปไหน เอา สนใจ เป็นนี่อย่างขึ้นนาบุญนะลูก มีเรื่องอย่างสวัสดิ์พอบุลูกหลาน
อารมณ์พอดีจะมาถาม
หัวพระสั่งเศร้าบาลา
เรื่องอย่างลูกหลาน
นี่ พ่อเรื่องที่สนใจสิบอกน่ะมันก็เป็นเรื่องเก่าๆเดิมๆทุกมือน่ะละพ่อ
พอสู้พอฟังกันนะลูก
พ่อเอ้ยอันมามุ่นมังหล่นสังหวงแหนบ่ปั่นแบงแท้ล่ะถือเสียงเสียงไว้เมียน้อยจะไปเดียวแต่บ่พอ หักลูกหักเมีย ให้มันมีความเป็นธรรมในเด้อพอเด้อ
อ้าวสุดใจ บอกอีหยังกับยันแม่ยังอายผู้ยังอายผู้ในเพียงลูกหลา แหม สนใจพูดแค่นี้ทำเป็นดัดจริตอ่า
ว่า
ที่หน้าด้านมันเป็นเมียน้อยคนนี้เฮ้ยอายเหรอ อายเป็นอย่างประตูมักเซิร์งเนาะ
โอ้ยเข้าไป เจ้าสิว่าอย่างออกไปกระวังปากนี่ข่อยเป็นผัวนี่ มันสิสมองแตกเลยได้เลยนี่
มันหน่อยไปแล้วนะพี่เศรษฐี
โอ้ยมาเจ้ากระได มีตัวนี้บุญเรื่องสวรรค์พรสนใจ
ยังมีพ่อ มีเมียหลวงเมียน้อยมุ่นมั่งต้องปั่นสวน ให้ผืนหนาหน้าต้องกว้างต้องปั่นให้ผู้แม่หลวง
ถูกต้อง
เงินสร้างงามให้ลูกชายเมียตน เขาเป็นเพียงแม่น้อยสมกับหน้าบาที่กระตังเงินคำไหลแก่ข้าวสลึงเฟื่องจังแบงเขาทางที่ดีสุดใจว่าพอน่ะเป้าจัดการแมงมุมแมงมันให้มันเรียบร้อยมันสิบ่มีปัญหาในภายภาคหน้าพอ
สุดใจเอ้ยฮอดย่ำปันกสิปันฮอดย่ำแบงพอกสิแบงนั่นละแต่ว่าการที่ล่านั่นมันมาบ่ได้ถึง
มันถ่ายน้ำมันน้ำนี่อีกห้าเจ้าตายมีแบงท่าน
หวานนะลูกอะไร คือจะสิรลูกตอนพอสิปันมุ่นไหเงื่อนสั้นย่อพอ พอในบ่เห็นอ่อนหูไผสิกาสืบแค่สนิท โอ้ยเอาละเอาละเอาละโอ้ยนะลูกอะไร เอา ขันจะได้มุ่นจะได้มั่งน้ำพรพ่อกับสิปันให้ แต่ก่อนพอสิปันมุ่นให้ พอสิลองความสามารถของเจ้าทั้งสองคนก่อนได้ลูก
แบบไรพ่อ
พอสิลูกทั้งสองคนน่ะออกไปฆ่าเขาปันสลบ
โอ้ให้พวกฉันไปหาตีมวยนี่พ่อ
โอ้ย
แต่เป็นบรรลุจักอย่างเนาะที่ตีเมื่อตีเมื่อข้างไหนเรานี่
เอาตีมวยจะสมรักคำสิงดังทั่วโลก
บอแมนถ้ากำปั้นในที่นี่เนี่ยเพิ่นหมายถึงว่า
บอกไปได้อาย
ฉันก็บ่รู้กันทั้งแก่นะ
อัด
มึง
บ้างกันบ่รู้นะนะคือจังสี่ดอกอายเนี่ยมีพอแล้วบอกนะนะออกไปเหตุการณ์เหตุงานโดยมาต้องลงทุนเอียงจากอันจากแนวจะได้เงินมาแบบดัดจริตนะ
แม่
สุจริตดัจจริตเป็นมึง
สุจริตสนองแม่นว่าในออดบารวี
ครับ
เงินทองที่ได้มาต้องได้มาโดยสุจริตบ่คดบ่โกงผู้ใดมา
แมน
ไผหามาได้หลายพ่อกสิปันให้หลาย
หลาย
ไผหามาได้หน่อยพ่อกสิปันให้หน่อย
ถ้าใครไม่ได้ละพ่อ
บ่ได้จะบาทเลย พอเสียเวลาของเจ้าน่ะแค่3 เดือนเท่านั้นนะลูก
ไป3 เดือนมาหน่อยพ่อขอเวลาอีกสักไป
เดี๋ยวเท่าไหร่สนะ
เอาจะ91 วันจะไปพ่อไป
ไอ้มือก็
91
91อีกเก้ามือจะขึ้นมาขอเติมไปเลย
เอาจะขอไว้ทำไม
ไอ้มันครบ100 วันพอครบ100 วันแล้วก็เผามาเลยเจ้า
พอดีเผาพ่อมึง
เรื่องของไว้
สนใจเลย การไปที่เดือนนี้เนี่ยพอเป็นห่วงคำเหมือน คำเหมือนก็เป็นน้องเป็นนุ่ง พอใหญ่เจ้าทั้งสองคนเบิ่งแย่งกันในลูกหลานเด้อ นักให้ซอยกันหาบหยาบให้ซอยกันดึง นี่อย่างไรเจ้าทั้งสองคนเบิ่งแย่งกันลูกหลานเด้อ น้องใบ
เจ้าพี่เศรษฐี
บุญเงื่อน
เจ้าพี่เศรษฐี
เจ้าไปเตรียมเอาสิ่งของให้ลุงออกเดินทางมาเด้อ
แม่บัวพันธุ์เลย
คนไหน
แม่บอกพันตัวเพิ่นนี่ยังให้แม่บุญเพื่อนผุนล่ำแม่ โอ้ยเสียงจะผูกมาเตะเลย
ใส่มือคือโดดยันกูว่าหัน
อีตลกไง
ตลกไง
ว่าที่สามีตัง เป็นการร้องส่งลูกเพิ่น ข้าวมือเปล่าว่าเอาเงินไม่ลงทุนแต่ละเฟือง เพียงอยากร่วมขบวน เอาแต่ความคิดล้วนไปแลกเพียงเพียงสวิง สายของเพลงผู้ยังยาว ว่าเราร้องให้ลือฟัง เขามีการจำต้อง ร้องพุ่งตน ไอ้พ้นอาพวง แม่กับพ่อ ยังรอของคอยทำหาอย่าว่าบุญ ที่ทูลไทยจงไปนะ บารมีซอยคำทุกเข้าคำยามลานี้
ตีสอง
บอกลาที่เหลือไปพัง อย่าพังพังอุดลา เอางานหนักเอางานเบาบาง ทั้งดวงใจ อย่าได้ บง ตั้งจดจ่ออย่ากังวลขันที่ต้นสีซอยใด คำเป็นไอ จงแหวน คำแม่ เอ๋
เคยดีจากเนี่ยก็ลูกเนี่ยเป็น
คำเหมือน ย่ามาบิดาใส่ได้เงินจำจา ถ้ากำปั้นของตอนส่งคืนให้ลูกทนทานหาอย่าหวังนำแต่ทางเรียนนะลูกเด้อ
ครับแม่แม่บ่ต้องเป็นห่วงคำเหมืองดอกครับ ผมนะสิเฝ้าไปเหตุการณ์เหตุงานและก็สิเฝ้ากลับมาหาพ่อกับแม่ครับ
ดีเลยลูกหลานเอ้ยแนวใดที่แม่สิเว้าให้คือต้องเอาอีหลีมันก็เงินไงแน่ละล่ะเก็บเอากำเอาเงินน่ะนะอย่านั่นเด้ออย่าใส่เปียงเด้อมันประหยัดเอาเด้อล่ะได้เงินได้หลายแล้วก็เฝ้าขึ้นมาบ้าน
ครับแม่
หยุด พวกที่สั่งยังไงพ่อหนู
เอาพี่นี่มาห้องมันจะแตกเอาออก
ที่เป็นโรคเป็นตายสิสั่ง น่ารำคาญ
นี่แบบแม่กูสองคำนี่เต้ยเลย
เทพบุตรสุดใจแม่สุดใจแพ้ในน้องแผ่วประสามัน ถอย ยังปีบไปพื้นเพียงแต่ทองไม่เด่นนะคะลูกสุดใจ สุดใจเอาไปนักเล่านี่นะต้องลองใช้ชนะนะก็ไม่ให้แม่ได้ชื่นใจดีนะคะลูก
แม่ครับแม่บอกผิดหวังอย่างแน่นอนรับรองว่าสุดใจลูกไส้สุดที่รักสุดที่ขโมยของแม่เนี่ยจะไม่ได้แม่ผิดหวังจะนำชัยชนะกลับมาอย่างแน่นอนแมนบอนนกับตา แม่ครับรีบออกเดินทางเดี๋ยวสายมากกว่านี้แดดจะร้อน
ไปค่ะลูก ไอ้ เฮ็ดหยังก็ได้ ไอ้ เฮ็ดหยังก็ได้ หากพี่ต้อยเมื่อใจ ให้จับแขกกับบ่เทียง โอ้ยจากเสือคงเสือเรื่องจากงูเห่าน้องพยาจากแมงงอดน้องบ่กลัว ละใส่ไปตายตัวมัว น้ำมัวมัว น้องฮักพี่ บ่มีขีดแน่เอเอเอ เอ เอ ใส่ไปปีนหลังคา ดอกดาวเดือน นั่งทำใด ดอกดาวเดือน นั่งทำ
เอาพี่น้องของพุทธยั่วยั่ว
นางเอกสาวเสียงน้ำอ้อยคุณหน่อยวัชรีค่ะ ก็ได้ คน เขาเล่ว่าบาที่เธอยอดเสียงผู้หญิง
ทุกคนครับขออนุญาตลงก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับดาวแล้วก็ฝากกดติดตาม แฟนเพจเจ้ามาร์คระเบียบวาทะศิลป์ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาอะไรให้แม่แม่พี่ๆดูกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
กันดีต้อง